สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ REMAX Real Next วันนี้ผมอยู่กันที่ตำบลพิมลราช จังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้ผมพามาชมอาคารพาณิชย์2คูหาติดทำเลดี ติดถนนใหญ่ จะสวยแค่ไหน ตามผมไปรับชมเลยครับ อาคารพาณิชย์ทำเลดีย่านธุรกิจ 2.75 ชั้น ภายในเมื่อเข้ามาจะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ จุดเด่นของอาคารพาณิชย์สองหลังนี้คือ มีเพดานที่ดูสูง จึงทำให้ดูโปร่งโล่งอากาศถ่ายเท บริเวณชั้นหนึ่งจะมีห้องน้ำหนึ่งห้อง และด้านหลังจะมีลานอเนกประสงค์ เป็นห้องโถงในส่วนนี้สามารถใช้เป็นพื้นที่ห้องครัว หรือลานซักล้างได้ครับ เมื่อขึ้นบันไดมาจะพบพื้นที่โล่ง เป็นชั้นลอยที่มีระเบียงกั้นอย่างปลอดภัย จึงทำให้มองลงไปยังหน้าบ้านและชั้นหนึ่งได้ มีหน้าต่างและทำให้แสงและอากาศเข้าถึงอย่างเพียงพอ เมื่อขึ้นบันไดมาอีกชั้นหนึ่งจะพบกับบริเวณชั้น2ซึ่งเป็นห้องโถงโล่งกว้าง ซึ่งในบริเวณนี้นะครับ สามารถต่อเติมเป็นห้องนอน ห้องทำงาน หรือห้องอเนกประสงค์อื่นๆได้ 1-2 ห้องเลยนะครับ ในบริเวณนี้จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องครับ ชั้นต่อไปเป็นชั้น 3 ครับ ชั้น 3 นี้จะมีความกว้างที่สุด ในชั้นนี้ไม่มีห้องน้ำครับ แต่มีระเบียง 2 ด้าน ระเบียงด้านหน้าสามารถเปิดประตูออกไปสูดอากาศได้ครับ และมีระเบียงด้านหลัง ซึ่งสามารถใช้เป็นลานอเนกประสงค์หรือตากผ้าได้ครับ และในบริเวณชั้นที่ 3 ก็สามารถต่อเติมเป็นห้องได้อีก 1-2 ห้องเช่นกันครับ อาคารทั้ง 2 คูหานี้มีลักษณะที่เหมือนกันเลยครับ จุดเด่นของอาคารพาณิชย์ 2 คูหานี้คือ อยู่ติดหน้าถนนเส้นบ้านกล้วยไทรน้อย ซึ่งเป็นย่านธุรกิจย่านหนึ่งของจังหวัดนนทบุรี มีร้านค้ามากมาย ตลาด รวมถึงแหล่งชุมชน โครงการบ้านจัดสรรต่างๆ ปั๊มน้ำมัน และร้านสะดวกซื้อ ซึ่งถือว่าเป็นย่านที่เหมาะกับคนที่กำลังมองหาอาคารพาณิชย์สำหรับเปิดกิจการค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัวครับสำหรับการเดินทางใช้เวลาจากกรุงเทพมาถึงหมู่บ้านนี้ใช้เวลาประมาณ 30 นาที หรือว่าเริ่มต้นจากถนนกาญจนาภิเษกวิ่งจากเซ็นทรัลเวสเกตมาประมาณ 3-4 นาที จากปากซอยประมาณ 9 นาที วิ่งบนถนนบ้านกล้วยไทรน้อย ใกล้กับอบต.พิมลราช และแหล่งสาธารณูปโภคใกล้เคียง ใกล้เซ็นทรัลเวสเกต อีเกียบางใหญ่ ตลาดบางใหญ่ ตลาดสมบัติบุรี ตลาดน้ำไทรน้อย ตลาดนัดบนวดี โรงเรียนวัดลาดประดุก โรงเรียนพระแม่สกลสงเคราะห์ โรงเรียนสารสาสน์วิทยา โรงเรียนบางบัวทอง ใกล้ MRT สายสีม่วง สถานีคลองบางไผ่ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอาคารพาณิชย์ที่ผมพามาชมในวันนี้ หวังว่าคงจะถูกใจท่านผู้ชมนะครับสำหรับอาคารพาณิชย์หลังนี้นะครับ เราขาย 2 คูหาติดกัน มีพื้นที่ทั้งหมด 50 ตารางวา มีจำนวน 2.75 ชั้นครับ หากท่านได้สนใจอยากนัดเข้าชมอาคารพาณิชย์หลังนี้ สามารถติดต่อผ่านคอนแทคในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมโอ REMAX Real Next ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะไปชมอสังหาที่ไหน บ้านหรือคอนโดที่ดินที่ไหน โปรดติดตามครับ สวัสดีครับ